ในฐานะผมผู้ชายคนหนึ่ง ไม่เคยเชื่อว่าผู้หญิงกินโปรตีนแล้วจะเปลี่ยนได้ขนาดนี้ เรื่องมันมีอยู่ที่ว่าก่อนหน้านี้แฟนผมเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเวลาออกกำลังกาย หิวบ่อยชอบกินจุกกินจิกบ่นเรื่องน้ำหนักขึ้น เสื้อผ้าก็เริ่มคับ แต่พอเธอเริ่มกินโปรตีนแค่ 2 สัปดาห์เท่านั้น สิ่งที่ผมสังเกตเห็นแบบชัดๆนั่นก็คือ หุ่นเธอดูเฟิร์มขึ้น เอวคอดแบบธรรมชาติ เห็นได้ชัด ไม่หงุดหงิดเพราะหิวบ่อยเหมือนเมื่อก่อน ผิวพรรณดูดีขึ้นจนเพื่อนที่ทำงานยังทัก เวลาถ่ายรูปเธอดูมั่นใจขึ้นเยอะ ผมเลยถามเธอว่าเธอไปทำอะไรมา คำตอบก็คือก็แค่ชงโปรตีนกินทุกวัน เช้าหลังออกกำลังกาย ก่อนนอนแค่นั้นเลย เป็นในรูปแบบผงชงง่ายละลายไว ไม่หวานจัด ไม่ทำให้ท้องอืด แถมอร่อยอีกด้วย เหมาะสำหรับผู้หญิงที่อยากดูแลตัวเอง โดยที่ไม่ต้องอดอาหารหรือฟิตหุ่นแบบหนักๆ ผู้ชายบางคนซื้อรองเท้าให้แฟน แต่ผมเลือกซื้อโปรตีนให้เธอ จากนั้นมาผมก็ไม่ผิดหวังอีกเลยครับ สั่งเลยครับ ของดีแบบนี้อย่าให้แฟนคุณพลาดเด็ดขาด